ดูบิลค่าไฟจาก การไฟฟ้าครับไปแจ้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ หกห้า อันนี้เป็นของชาวบ้าน ใกล้เคียงนะครับ ที่ที่ใช้ไฟเหมือนกัน เดือนเดียวกัน ที่ต้องชำระ สิบสี่บาท จุดห้าสิบเก้า สตางค์ แล้วดูของสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์ภูกระแต เดือนเดียวกันครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ หกห้า ดูบิลค่าไฟแต่ละเดือน ทั้งทั้งที่ใช้ไฟไม่เต็ม ไฟมาไม่ถึงสองร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ แต่ว่าวันนี้มาสามร้อยโวลต์ และดูบิลค่าไฟที่ต้องจ่ายเดือนเดือนนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท ด้วยว่าที่เป็นหม้อพิเศษครับก็เลยต้อง เสีย ค่าไฟ แพงกว่าปกติ จะแก้ไขยังไงน้อนี่ เอาซี่ซี่ซี่ ยืนซี่ยืนซี่ เออ อันนี้ลูกศิษย์วัดครับพามาดูตรวจเช็คไฟตั้งแต่เช้าวันนี้สำนักสงฆ์ภูกระแตครับ